สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งดอกแก้วมังกรเริ่มบานแล้วครับผม ลองเบิ่งนะครับ บ่กี่มื้อนะครับ มันก็บานแล้ว พอมันบานแล้วมันจะเป็นลักษณะแนวนี้นะครับ ข้างในนี่มีเกสรหลายนะครับ พอบานออกแล้วงามครับผม ส่วนนี้จะเป็นที่จะเป็นหมากนะครับ ส่วนนี้ นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นหมาก แล้วก็มียอดของดอกออกมาจั่งซี้นะครับ โอ้ บานออกมาแล้วงามหลายนะครับผม เป็นแก้วมังกรที่ปลูกไว้ 2-3 ปีแล้วครับผม ได้กินทุกปีนะครับ ปีนี้หัวก็เป็นดอก ดอกเดียวนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ เป็นดอกออกมาดอกหนึ่งแล้ว พี่น้องบางคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับ ดอกแก้วมังกร ส่วนที่เป็นหมากก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากมันบานออกแล้วมันก็สิโรยแล้วก็สิเป็นหมากต่อไปนะครับผม เบิ่งต้น แล้วต้นนี้บ่ทันได้เป็นนะครับ เป็นแต่แตกยอดออก แต่ว่าบ่ทันได้เป็นดอกครับต้นนี้ มันพังลง บ่ทันได้ไปเฮ็ดขึ้นให้อยู่ครับ มันพังลงจากหัวเสาตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็บ่ตายนะครับ มีแต่ยอดป่งออกซื่อๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นดอกนะครับ นี่ครับผม ผึ้งมาตอมเอาพอดีนะครับ มันเกสรหลายนะครับ ผึ้งมักขนาดเลยครับนี่ ผึ้งมาเอาเกสรนำนะครับผม เกสรเต็มเลยนะครับ ต้นนี้ก็เป็นดอก ต้นนี้ก็เป็นดอก ดอกเดียวนะครับ ต้นนี้ นี่ครับ ผึ้งมาเอา เป็นดอกออกพร้อมๆ กันนะครับ งามหลายครับ เห็นผึ้งมาเอาพอดีเลยครับผม ตัวนี้ก็ออกดอกเดียวนะครับ ขอบคุณหลายนะครับที่รับชมนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งดอกแก้วมังกรกำลังบานครับผม เก็บภาพงามๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ ขอบคุณหลายนะครับที่รับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ